ก็บรรยากาศอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศยามเย็นครับย้อนแสงครับ ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบครับผม สวัสดีควานเหมา
ครับ
อยู่นั่งคือแท้แหม
อ้าวไม่มีลมนี่ มีแต่แดด ตากแดดเลยนี่
เป็นไงครับพ่อพลาย
ครับนี่มากินหญ้าก่อนกลับบ้านครับนี่หญ้าข้างทาง
จีน่าตื่นจุนี่วะนี่จุบ่ให้วะมองละจุบ่ให้ ก็วันนี้ เห็น เอฟ ซี บนคิดถึง
ครับผมขอบคุณมากนะครับครับมา
คิดถึงอีกแล้ว จะเปิดช่องตอนไหน เอฟ ซี เขาถามอยู่นี่
ครับว่า จะเปิดเร็วๆนี้นะครับนี่ตอนไหนผมก็ไม่รู้ยังไม่ได้มี
อืม
โทรศัพท์ไหมครับไม่มีโทรศัพท์ โทรศัพท์มัน
ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ เอฟซี
โทรศัพท์มันห้าง
ควานเหมาพาพี่พลายยอดรัก มากิน หญ้า
ครับผม
ข้างทางนะครับ ก็เขตบ้านเรานี่ไม่ไม่ค่อยมีสารพิษนะครับเพราะว่าไม่ค่อย ใช้ยาฆ่าหญ้าเท่าไหร่
ครับผม
ไม่ค่อยใช้ยาฆ่าหญ้าเท่าไหร่ ก็เป็นช้างที่ มีรูปร่าง ค่อนข้างที่จะหล่อเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ก็เป็นช้างที่มีหุ่น
หายหน้าหายตาเนาะคนไหม
ไม่ได้หาย
หายไปไหนหลายวันเลยไม่เห็นมานี่
มาเหมือนเดิมแหละ เอฟ ซี บนคิดถึงก็มาหาเหมือนเดิมแหละ ก็บรรยากาศดีนะครับช่วงเวลาสี่โมงห้าโมง บรรยากาศท้องทุ่งนี่สวยงามนะครับ สวยงามสวยงาม วันนั้นเอาไปวัดได้เท่าไหร่วันนั้นน่ะ สามเมตรเท่าไหร่
โอ้โหสามเมตร
สามเมตรเท่าไหร่ พอดี อ ให้มากินนี้ทุกวันบ่
ครับก็ สองวันครั้งครับสามอาทิตย์ละสองครั้งสามครั้ง
ก็กินอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ครับ ทั้งวันมาอยู่ลุ่ม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด
ครับนี่แหละครับยี่สิบสองยี่สิบสามนี่ครับ
ฮะ ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสาม
ครับ
ก็น้ำหนักก็ไม่ขาดหรอกนะครับน้ำหนักก็
เพิ่มขึ้นแล้วครับน่าจะเพิ่ม
น่าจะประมาณ
สามตันห้า
ประมาณสามตันห้า
ครับ
ประมาณสามตันห้านะครับ สามตันห้าถึงสามตันหกประมาณนี้นะครับ ก็ธรรมดาแล้วครับ เอฟ ซี บนนี่จัดให้เลยนะครับช่องกวยอาเจียง
ครับผมขอบคุณมากนะครับโดยอย่าลืมเข้าไป
เปิดช่องวันไหนจะเปิดช่องวันไหน
อ่าปดิงเปิดอ่ะปดิงปูดิงเปิดปดิงเปิด
โอ้บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ
เปิดช่องยังไงผมยังไม่รู้เปิด
ก็ช่วงนี้ไม่มีน้ำ นี่ครับพระอาทิตย์ หัสดง ฝั่งนู้นคือบ้านผมนะครับ
หัดสะดุ้ง
ฝั่ง ฝั่งทางบ้านผมเองนะครับฝั่งทางนู้น
วันไม้นี่ รู้จักพูดรู้จักวาจาด้วยเขา
เออ
ตอบทุกประเด็นตอบทุกคำถามเลย
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาสวยงามครับ เป็นไงช่วงนี้พระยอดรัก
ก็
ปกติดีไหม
ปกติดีครับ
อ้วนกว่าเดิมไหม
ก็
น่าจะ
เหมือนเดิมครับนิดหน่อย
ขี้ดื้อกว่าเดิมไหม ธรรมดา
ครับผม
ปกติ
มีบ้างอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ
ในกับพานี้นี่แหละครับ
ก็ ก็นิสัย นิสัยตัวผู้ก็ธรรมดาแหละครับนิสัยช้างพลาย
ครับ ก็ นี่เขาตามหาอยู่เนี่ย อย่าเยังจะให้แม่งรถฮะ
เออ ห้าวแล้วยังนี่
เอาแล้ว กำลังกำลังกำลัง
กำลังจะห้าว
ครับ
ดูเนื้อตัวของแกสิครับ เอฟ ซี เป็นช้างที่มีรูปร่าง ค่อนข้างที่จะสมส่วนมากเลยนะครับสมส่วน
สิริลักษณ์ก็ สมควร
สมส่วนมากเลยนะครับนี่ ก็ ยี่สิบต้นๆนี่ก็ยกให้เลยนะครับนี่ เบอร์หนึ่งเลยนะครับนี่ อายุยี่สิบขึ้นเนี่ยยกให้พลายรักเลยนะครับ ความหล่อไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับ ออกงานหรือยังปีนี้
ออกได้ไม่ถึงสองสามงานครับโควิดมาครับ
อ๋อออกแล้ว
ก็ครับ รับงานไว้เยอะอยู่ครับ
ปีนี้แต่ว่าโควิดมาก่อน
ครับก่อนเข้าพรรษา ครับโควิดมาก่อน
ออกพรรษานี้รับหรือยัง
ยังเลยครับจะไปรับได้ไงครับไม่มีงาน
อ๋อ นึกว่าเขามาติดต่อไว้
ทับทำไปอย่างนั้นแหละครับเพื่อโควิดหายครับ
อืม
อ่าอิ่มแล้วเดินแล้วปะเนี่ย
ยังไม่อิ่มเหรอ
เริ่มแล้วนี่
เริ่มจะอิ่มแล้ว
ครับ เริ่มอิ่มก็เริ่มเดิน
ก็บรรยากาศอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศยามเย็นครับย้อนแสงครับ
อิ่มแล้วเดินช้า
อ๋อกินอิ่มวะ สูงปี โอ้มาแล้วครับ ก็เดินเร็วมากเลย พลายยอดรักนี่ ดูครับ เอฟ ซี มาเก็บบรรยากาศยามเย็นนะครับ สวยงามครับสวยงาม โอ้อันนี้ลูกชายบ่
ครับผม
ลูกชายพายอดรักนะ โอ้มีส่วนคล้ายอยู่นะครับนี่ เออมีส่วนคล้ายกันอยู่ กี่ปีแล้ว
หกหกปีกว่าครับ
ชื่ออะไร
ขวัญเงินครับ
ขวัญเงิน อ๋อ ลูกเชือกแรกเลยบ่ เชือกแรกเลย ก็หน้าตาก็ เหมือนอยู่นะ มีส่วนคล้ายอยู่นะ
กำลังชี้จะคือเคลียร์ยี่กี่ตัวเอง
ฮะ
กำลังชี้กี่ตัวเอง
อากาศมือแล้วเนาะตัวกูจำ ไอ้เต้งมันจะต้องกอดถือ
ป้า
เออ
อาเด้งอะไรที่ต้นบอย
ดื้อไหมครับนี่เชือกเล็กนี่ ฮะ ฮะ
หมอครับ
ดื้อไหม
เออ ครับผมนะรู้แค่
มีอะไรจะฝากไหม
ครับ
มีอะไรจะฝากไหม
ฝาก
ผมก็ใส่ยักษ์เลย
ฝากช่องด้วยนะครับ ว้าจริงไงตัว
<laughs> ให้พ่อกินก่อนลูกใจเย็น
ครับเออฝากด้วยนะครับผมช่องซีโดทองคูณ Elephant World ครับผม
อ๋อครับผมโอเค
ทองตีหม้อครับ
ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยไปติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องซีดอทองคูณ
ครับ Elephant World
Elephant World อ๋อครับผม
แปลไปหม้อวะ
ให้กับเรื่องนี้
ข้างหลังก็ข้างหน้าลูกชายข้างหลังก็พ่อนะครับ
เราว่าเรารู้ว่า
ดูครับพ่อเขา โอเค ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ
อาจีลูกโปรจังเนี่ยอาเบงอาหมาน น่าจะวุ่นโกกิดเนี่ย
ครับ โอเคครับผม ก็วันนี้เรามาส่ง พลายยอดรักมาถึงบ้านแล้ว กินอิ่มกินอิ่ม โอเคครับผม ก็วันนี้ พามาดู หนุ่มรอ หนุ่มรอวัยยี่สิบ ก็ความรอไม่เคยเป็นสองรองใครนะครับนี่ ทั้งงาทั้ง ทั้งตัวสุดยอดจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพา และผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับควานเหมา
ครับผม
สวัสดีครับพลายยอดรัก